ผมในนามของสมาคมนักเรียนเก่าภาคพื้นยุโรปนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ในนามของ สมาคมนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณกราบขอบคุณและขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับเราก็จัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ห่างเหินมานานแล้วนะครับกับสมาชิกของเราที่เป็นสมาชิกสมาคมและสมาชิกพรรคพวกพี่น้องของเรานะครับคราวนี้ก็เป็นงานที่เราจัดมาเพื่อให้พวกเราได้มาสังสรรค์กันนะครับแล้วก็ท่านที่มาในงานนี้ท่านก็จะได้ทำบุญร่วมกับสมาคมด้วยเพราะสมาคมเนี่ยจะมอบเงินส่วนหนึ่งให้กับกองทุนบูรณะวัดนะครับและศาสนสถานหลังที่เกิดมหาอุทกภัยน้ำท่วมนะครับเงินส่วนหนึ่งที่เราจะมอบให้เนี่ยเอาไปบูรณะนะครับวัดนะครับศาสนสถานที่เกิด ปัญหาน้ำท่วมนะครับ และในครั้งนี้เนี่ยผมขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านอดีตนายกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นดร.ศรีภูมิไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ดุษฎีคุณกัญญานะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับทั้งบริษัทบุญรอดนะครับที่มอบเบียร์สิงห์มาให้ในงานนะครับแล้วก็บริษัทลิฟคาร์ตันนะครับเรสซิเดนต์ แบงคอกนะครับแล้วก็มีอิตาลีเซียซึ่งมอบไวน์มาให้สมาคมจำหน่ายนะครับมีไวน์จำหน่ายอยู่ข้างหน้านะครับงานทั้งหมดให้กับสมาคมเพื่อจะเอาไปมอบบูรณะวัดนะครับแล้วก็มีโซฟิเทลสีลมนะครับมีซีเล็กทูน่านะครับแล้วก็มีพาน่าสปาครับแล้วก็มี137นะครับพิล่าเฮาส์นะครับซึ่งท่านได้มอบบัตรกำนัลเพื่อเป็นรางวัลในงานนี้ด้วยนะครับ137พิล่านี่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีสลิมอัพเซ็นเตอร์นะครับในที่ผมก็ขอกราบขอบพระคุณในที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ